สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอาเรื่องเล่าของหลวงปู่จันทา ถาวโร วัดป่าเขาน้อย ตำบลวังทรายพูน อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร เรื่องบุญของหลวงปู่จันทาช่วยแม่พ้นจากนรก นำมาเล่าสู่คุณผู้ฟังเพื่อเป็นข้อคิด คติธรรม นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสงบร่มเย็นของชีวิต และเป็นกุศลหนุนนำส่งให้ชีวิตสู่สุคติในภายภาคหน้า หากคุณผู้ฟังเห็นว่าเรื่องที่นำมาเล่าเรื่องนี้ มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถี ของเราด้วยนะคะ อานิสงส์การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ถือว่าเป็นกุศลผลบุญสูงส่ง เพราะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็เพื่อการรู้แจ้งอริยสัจสี่อันจะนำไปสู่การบรรลุ มรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นที่สิ้นไปแห่งกิเลส ความยึดมั่นถือมั่นด้วยโมหะ และกองทุกข์ทั้งมวลได้ในปัจจุบันชาตินี้ หรือถ้าผู้ปฏิบัติกระทำอย่างต่อเนื่อง จะไม่เกิน7 ปีเป็นอย่างช้า ควรจะได้บรรลุอริยมรรค อริยผล อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน เรื่องบุญของหลวงปู่จันทาช่วยแม่พ้นจากนรก มีดังต่อไปนี้ ทีนี้ก่อนอื่นที่จะออกบวชในศาสนานั้น แต่ก่อนมาโน้นก็ยังไม่ได้ใฝ่ฝันในการบวชหรอก ให้เห็นพระตามสถานที่ต่างๆนั้น ก็มีใจยินดีอยู่ แต่ยังไม่คิดว่าอยากจะบวช ต่อเมื่อได้สร้างโลก มีครอบครัวจบสิ้นลงไปแล้ว ทีนี้ก็เลยคิดอยากจะออกบวช ทั้งนี้เพราะมีความคิดถึงผู้บังเกิดเกล้า เหล่ามารดาบิดาผู้มีพระคุณอย่างสุดยิ่ง คิดว่าจะบวชบำเพ็ญบุญอุทิศไปให้ท่าน เพราะนักปราชญ์ทั้งหลายท่านพูดว่า จะทำอะไรเพื่อทดแทนบุญคุณของบิดามารดานั้น ทำได้แสนยากนัก จะไปทำไร่ทำนาค้าขาย หารายได้จากสิ่งเหล่านั้นมาตอบแทน ก็ไม่สมดุลกับบุญคุณนั้น จะเอาบิดามารดาขึ้นมานั่งบนบ่า ถ่ายราดหนักเบา ให้ท่านอยู่เย็นสบายทั้งวันทั้งคืน ก็ยังไม่สมดุลกับบุญคุณของท่าน บุญคุณของมารดาเท่ากับแผ่นดิน บุญคุณของบิดาเท่ากับแผ่นฟ้าอากาศกว้างกลางหาว จะหาสิ่งใดมาตอบแทนได้ ไม่เสมอเหมือน ปีพุทธศักราช 2490 ก็เลยได้ออกบวช ครั้นเมื่อออกบวชแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม ด้วยการเดินจงกรม ยืนภาวนา นั่งสมาธิ ไหว้พระสวดมนต์ นั่นแหละ กระทำอย่างนั้นตั้งแต่ปี 2490 มาเป็นระยะระยะ จนอายุพรรษาล่วงมาได้8 พรรษา ในสมัยหนึ่งได้ไปภาวนาอยู่ที่วัดป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี กับหลวงปู่บัว สิริปุณโญ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น วันนั้นทำความเพียรอย่างหนัก ไม่ฉันอาหาร เดินจงกรมวันยังค่ำ พอค่ำมาก็เข้าที่นั่งสมาธิตลอดทั้งคืน ไม่ยอมนอน พอล่วงไปถึง4 ทุ่ม ความทุกข์เกิดขึ้น ความร้อนเกิดขึ้น จนถึงเที่ยงคืนจึงดับ พอตีหนึ่ง ความร้อนแสบเย็นเกิดขึ้นอีกเป็นระยะระยะ จนกระทั่งแจ้งเป็นวันใหม่ นั่งอยู่อย่างนั้นไม่กระดุกกระดิก มาวันหลังเข้าที่นั่งสมาธิอีก จิตก็สงบ พอจิตสงบลงไปก็เกิดนิมิต เห็นสัตว์ทั้งหลาย มีกบ เขียด ปู หอย นก หนู ปูปีก ที่ตนได้ฆ่าเขามาแล้วนั้น ทั้งวัวและหมู ก็ได้ทำมาแล้ว แต่ควายไม่ได้ทำ และมนุษย์ก็ไม่ได้ทำ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นหลั่งไหลมาเต็มสถานที่นั้น จึงกำหนดจิตถามไปว่า มาทำอะไรกันมากมายเช่นนี้ เขาก็ตอบว่า ได้ทราบข่าวว่าท่านมาบวชในศาสนาแล้ว จึงมาขอรับส่วนบุญ ขอท่านจงแบ่งส่วนบุญให้ด้วย เพราะท่านเมื่อสมัยที่เป็นฆราวาสนั้น ได้ฆ่าพวกข้าพเจ้ากินเป็นอาหาร ฉะนั้นถ้าไม่แบ่งส่วนบุญให้ จะขอจองเวรจองกรรมนะ ขอให้เป็นผู้ได้ประสบพบปะ แต่เหตุเพศร้าย อายุสั้นพลันตาย ประกอบด้วยโรคภัยนานาชนิด ไม่มีวันจบสิ้น เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น ก็เลยตั้งจิตอุทิศแบ่งส่วนบุญไปให้ และให้เขารับพระไตรสรณคม และศีลห้า แล้วก็บอกให้เขามารับทุกวัน เขาก็ว่า ดีแล้ว นับว่าเป็นโชคลาภอันดี จะได้มีโอกาสไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะภพชาติของพวกข้าพเจ้านี้ ต่ำช้าลามก ไม่มีอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น ก็เลยอุทิศส่วนบุญไปให้อย่างนั้นไม่ลดละ จนกระทั่งอายุพรรษาล่วงมาได้20 พรรษา ไม่พบเห็นสัตว์เหล่านั้นมาหาอีกเลย จึงได้ไปกราบเรียนถามหลวงปู่บัว ท่านก็ว่า ผมเองก็เหมือนกัน เมื่อภาวนาจนจิตสงบลงไปแล้ว จะเห็นฝูงสัตว์ทั้งหลายมากันสนั่นหวั่นไหว หลั่งไหลมาขอรับส่วนบุญ เมื่ออุทิศให้แล้วเขาก็รับ แล้วไปเกิดเป็นมนุษย์ เขาไม่มาจองเวรจองกรรมอีกต่อไป เพราะเขาเห็นว่า ภพชาติสังขารของเขานั้น มันต่ำช้าลามก ไม่เหมือนกับพวกมนุษย์ มนุษย์เป็นภพชาติสูงส่ง ยิ่งกว่าใดๆทั้งหมด สามารถทำคุณงามความดี ได้ยิ่งเลิศประเสริฐทุกอย่าง ตั้งแต่ออกบวชปีพ.ศ. 2490 ก็ตั้งใจบำเพ็ญบุญไม่ลดละ เดินจงกรมยืนภาวนาไหว้พระสวดมนต์ เสร็จแล้ว4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แม่ผู้บังเกิดเกล้าทุกวัน ปุญญัง อุทิสสะทานัง สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอบุญจงไปช่วยเหลือแม่ของข้าพเจ้านะ ชื่อว่านางเลี่ยมชมพูวิเศษ ดวงจิตเขานั้นไปสิงสถิตอยู่สถานที่ใด ไกลหรือใกล้นั้น ขอบุญจงไปช่วยเหลือให้พ้นจากทุกข์นั้น นั่นแหละก็อุทิศส่วนบุญไปให้อย่างนั้น จนกระทั่งอายุพรรษาล่วงมาได้25 พรรษา แม่ก็พ้นจากนรกมืดมาเกิดกับหลานสาว พออายุ2 ปีก็พูดจาได้ความรู้เรื่อง แม่ยายเขาเรียกใช้ อีลาไปหยิบของมาให้หน่อย อย่ามาเรียกกูอีลา กูเป็นแม่นะ เป็นแม่ได้อย่างไร เพิ่งเกิดมาได้2 ปี สมบัติร่างกายนี้ไม่ใช่แม่หรอก เป็นหลาน แต่ว่าใจของฉันนั้นเป็นแม่ของพวกท่าน นั่นแหละ เขาก็เลยมานิมนต์ให้ไปซักไซ้ไต่ถามดู ก็เลยได้ความว่า เคยเป็นแม่ในชาติก่อน เมื่อถามว่าเป็นแม่นั้นมีบุตรกี่คน เขาก็ตอบได้ว่ามีบุตร6 คน คนที่1 2 3 4 5 และ 6 เขาก็ไล่ชื่อเสียงเรียงนามได้หมด รวมทั้งสามีภรรยาญาติมิตรสหายโลหิต สายโลหิต ปู่ย่าตายายเพื่อนบ้าน เขาบอกได้ถูกต้องทุกอย่าง ตลอดจนเรื่องเลือกสวนไร่นานั้น ก็บอกได้ถูกต้อง รวมทั้งหลักฐานเครื่องหมายต่างๆ ก็บอกได้ไม่ผิด แต่แล้วก็ยังไม่ลงเอยกันนะ จึงได้ถามเขาต่อไปอีกว่า หลวงพ่อคิดถึงเจ้านั่นแหละ จึงได้ออกบวช แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ ได้รับหรือไม่ เขาก็ว่า ได้รับ ได้รับแต่ตอนกลางคืน5 ทุ่ม ได้รับทุกคืน แต่ตอนเช้าไม่ได้รับ ไปอยู่ที่ไหนเล่า เขาต่อว่ากลับมาอีก โอ้ ตอนเช้าหลวงพ่อทำบุญน้อย พอตี 2ก็ลุกขึ้นมาทุกวัน แล้วนั่งสมาธิตั้งแต่นั้นไป จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่ แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเช้า จากนั้นก็ไปทำกิจวัตร จึงไม่ได้อุทิศส่วนบุญไปให้ อุทิศให้เฉพาะตอนเย็น เพราะตอนเย็นเดินจงกรมตั้งแต่6 โมงเย็นไปจนถึง5 ทุ่มทุกวัน แล้วก็หยุดยืน นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ อุทิศส่วนบุญไปให้ เพราะตอนเย็นนั้นได้บำเพ็ญบุญมาก เขาว่าถ้าได้ทั้งเช้าและเย็นก็คงจะพ้นจากนรกมืดได้เร็วกว่านี้ ก็ถามเขาต่อไปว่า ไปอยู่นรกมืดนั้นเป็นอย่างไร เขาก็ว่า เมื่อขาดใจแล้ว นายนิรยาบาลมาคุมตัวไปฝากไว้ในนรกมืด ไม่มีแสงสว่างเลย มืดทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์พระจันทร์เลย ในนรกมีคนมากเท่าไร โอ้ ดวงวิญญาณในนรกมืดนั้นแน่นขนาด อัดแอกันอยู่เหมือนข้าวสารยัดกระสอบนั่นแหละ ทีนี้เมื่อพวกท่านอุทิศส่วนบุญไปให้ จ่ายมบาลก็ว่า นางเลี่ยมชมพูวิเศษ จงมารับเอาส่วนบุญที่ลูกบวชในศาสนาอุทิศมาให้ทุกวันคืน นั่นแหละฉันก็ดีใจ เมื่อรับเอาบุญทุกวันคืน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 ไปถึง 25 พรรษา ก็เลยพ้นจากกรรมชั่วช้าลามกทั้งหลายทั้งปวงนั้น มาอยู่เหนืออำนาจการบังคับของจ่ายมบาล เพราะอำนาจของบุญนั้นตัดกระแสของบาปกรรมในนรกออกได้ เขาก็เลยปล่อยไปตามเรื่องหมดเวรหมดกรรมแล้ว ขอแม่เจ้าจงไปตามเรื่องเถิด จงไปเกิดที่เมืองมนุษย์ แล้วเขาก็เปิดประตูเหล็กให้ เสียงประตูดังสนั่นเหมือนฟ้าร้อง ได้เห็นแสงพระอาทิตย์สว่างจ้าก็ดีใจ แล้วก็หันหน้าไปร้องบอกลา พวกที่ยังอยู่ในนรกว่า พี่น้องทั้งหลาย ฉันขอลาไปเกิดเมืองมนุษย์ก่อนนะ พวกที่เหลืออยู่ก็ร้องไห้กันสนั่นหวั่นไหว เหมือนอึ่งอ่างในฤดูฝน ไปไหนไม่ได้เพราะบาปกรรม รัดผูกมัดไว้กับสถานที่นั้น บาปไม่อนุญาตให้ไป เพราะยังไม่หมดเขตเวรกรรม จากนั้นจ่ายมบาลก็ว่า ขอให้ไปดี โชคแม่มีแล้ว เพราะได้ลูกเป็นนักปราชญ์ชาติเมธี ใจดีมีศีลธรรม ออกบวชบำเพ็ญบุญส่งมาให้ก็ดีมาก นับว่าหาได้ยากในโลกนี้ นั่นแหละ ก็เห็นอำนาจของการบวชบำเพ็ญบุญ อุทิศส่วนบุญไปให้ แม่ไปตกนรกมืด บุญก็ช่วยเหลือให้มาเกิดในตระกูลเดิมได้ ก็หมดความห่วงใยอะไรแล้ว ได้เห็นผลประจักษ์อย่างนั้น ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหลวงปู่จันทาช่วยแม่พ้นจากนรก ช่องธรรมวิถีของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องที่นำมาเล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟัง ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เร่งสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญทำทาน รักษาศีลห้าศีลแปด สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนากรรมฐาน เพื่อบุญกุศลจะได้หนุนนำส่งให้ชีวิต ราบรื่นเป็นปกติสุข ถึงแม้อาจไม่ส่งผลในชาตินี้ แต่ก็ส่งผลให้ท่านสู่สุคติในภพหน้าแน่นอน สำหรับวันนี้ช่องธรรมวิถีต้องขอลาไปก่อน ฝากคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ